แล้วโอเคเต็มที่เลยอ่ะไลฟ์สดเสียงดังหน่อย
โอเค คือ คือผมก็บอกว่าจริงๆแล้วคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย
อืม อืม
หลักฐานค่อนข้างชัดเพราะว่ามีภาพการตัดไม้
ครับ
มีภาพการไถ
อืม
ปรับดินนะ
อืม
ทุกอย่างคือมันมีตั้งแต่ตอนที่ไปเอาดินมาถม
อืม
จนกระทั่งตัดไม้ทำลายป่านะฮะ
ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ
ใช่แล้วก็มีการสร้างพญานาค
อืม
ทุกอย่างค่อนข้างชัดเจน
มีกองชมกองเชียร์ด้วยไหม
มีกองเชียร์มียูทูบเบอร์มีมีคลิปออกมาค่อนข้างชัดเจนถึงบอกว่า
อืม อืม แล้วก็ไม่ได้แอบถ่ายด้วยนะ
ไม่มีเพราะว่าเขาไปเขาถ่ายเอง
สมัครใจ อืมมีทั้งผู้กำกับการแสดงพวกนักแสดง
นี่ ใช่นักแสดงหมด
อืม
หลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับคดีบุกรุกป่าสงวนแล้วก็สิทธิครอบครองในการบุกรุกป่าสงวนเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนะอืม
ครับ อืม
ใช้เงินไปซื้อมาแสนห้า
ครับ
ซึ่งที่ดินป่าสงวนเนี่ยซื้อขายไม่ได้อาจารย์ก็รู้อยู่แล้ว
ครับครับผิดกฎหมาย
อ่าผิดกฎหมายดังนั้นเนี่ย
อืม
เปอร์เซ็นต์รอดเนี่ย ยากยกเว้นว่ารับสารภาพ
อืม เอ๊ะแล้วไปก่อสร้างนี่มันมันไปขออนุญาตปลูกสร้างได้ในฐานะที่
มันไม่มันไม่ได้จริงการขออนุญาต
เพราะว่าคุณเป็นวิศวกรมา
ใช่การขออนุญาตตามพรบควบคุมอาคารสองห้าสองสองเนี่ย
อืม
ที่ดินป่าสงวนเนี่ยต้องไปขออนุญาตกรมป่าไม้นะ
อืม
ขออนุญาตอธิบดีกรมป่าไม้
ครับ
นะซึ่งที่นั่นมันขึ้นอยู่ในเทศบาลกกตูม
อืม
มันมันขออนุญาตไม่ได้นะแต่เขามีพรบป่าป่าไม้นะครับอ่า
ครับ ครับ
ไอ้มาตรายี่สิบห้า
อือฮึ
สามารถรื้อถอนได้ซึ่งตอนนี้หางพญานาคเนี่ยเริ่มเอียงละ
อ๋อเอ๊ะหลังหลังไม่ค่อยดี
ถ้า ถ้าถ้าโดนสักสามฝนเนี่ย
อืม
สงสัยจะตกคลอง สงสัยจะตกคลองแต่ลำตัวก็ร้าวเยอะนะ
<laughs> อืม เหรอ
ลำตัวก็ร้าวเยอะที่ที่เราได้ไป
อืม
ให้ให้เจ้าที่ไปถ่ายภาพมาเนี่ย
ครับ
ก็ร้าวเยอะร้าวเยอะ
อืม
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้าการก่อสร้างไม่มีวิศวกรควบคุมแล้วก็ไม่มีคนออกแบบที่ ที่เข้าใจหลักพื้นฐานของวิศวกรรมเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเกิดอันตรายในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติทำสำเร็จนะ
อือฮึ
และมีคนเข้ามาแล้วเกิดมัน มันมาพังทีหลังเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เกิดการสูญเสียนี่คือสิ่งหนึ่ง ผมอยากจะพูดถึงในเรื่องนี้นะเรื่องของ ของคดีบุกรุกป่าสงวนนะ
อืม
ในระหว่างที่ผมรอคดีชมพู่เนี่ย ผมก็ มีคนที่ พูดง่ายเราแตะเขาไม่ได้เลย
อืม
ผมเห็นใครไปแตะเขาเนี่ย
เห็นต่าง
เห็นต่างไม่ได้ปั๊บเนี่ยโดนถล่มโดนทัวร์ลง
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามโดนทัวร์ลงนะ
อืม
ผมเองผมก็ทำคดีครูจอมทรัพย์มา
ครับ
ผมก็โดนแบบนี้แหละคือแตะปุ๊บโดนแตะปุ๊บโดน
อืม ครับ
พูดง่ายพูดไม่ได้อะ
อืม
นะครับเราก็เลย เดินทางไปดูอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
จนกระทั่ง เราเห็นแล้วล่ะไอ้ต้นตะเคียนอ่ะ
อืม
เพราะเราเป็นวิศวกรเราเห็นแล้วไม้ไม่ใช่ต้นตะเคียน เราก็เลยทำเรื่องให้ ให้กรมป่าไม้ตรวจสอบ
ครับ
เหตุผลที่ผมทำให้ให้กรมป่าไม้ตรวจสอบเพราะว่า ผมคิดว่า สิ่งที่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยหูตาสว่างมากกว่านะ
อืม
เพราะว่าการที่เขาเอาดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วก็ให้คนมาไหว้นะครับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
อืม
นะผมก็เห็นอยู่แล้วมันไม่ใช่ต้นตะเคียนมันเป็น
ครับ
มันเป็นไม้มะค่านะ
อืม
เราก็ให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปตรวจจนกระทั่ง ตรวจเสร็จแล้วก็เป็น ไม้มะค่าจริง
อืม
นะพอไม้มะค่ายึดไปแล้ว ก็ยังบอกว่าไม่เป็นไร เจ้าแม่ยังไม่ได้ขึ้นรถ อ่าไอ้เอาเดี๋ยวก็อัญเชิญเจ้าแม่มาลงที่ต้อไม้อีก
อืม ครับ
อ่าซึ่งเป็นการสร้างความงมงมงายแล้วก็ความที่ ใช้กลอุบายในการให้คนหลงเชื่อว่า
ครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงไง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกนะ มันไม่มีนะมันมันจะเป็นไม่ได้ไงที่
อืม
ที่เจ้าแม่ตะเคียนจะมาสิงตอไม้
เอ๊ะผมติดตามข่าวเขาบอกมีเป็นลูกหลานพญานาคเนี่ย
ไอ้นั่นเขาบอกเป็นวังเป็นวัง
เป็นวังเลยนะ
เป็นวังโดยโดยพระอาจารย์คนหนึ่ง
อื
บอกว่าเนี่ยนิมิตเห็นนะ
ม ครับ
นิมิตเห็นตอนนั้นว่า ว่ามาโอ้โหชุดขาวเลย
อืม
แล้วก็ที่ตรงนี้เหมาะสมเป็นเป็นวังพญานาคเก่า
อืมนิมิตหรือนั่งเทียนเนี่ย
นั่งเทียนแล้วตอนนี้ตอนนี้หายสาบสูญไปแล้ว
<laughs> เอาเราไปไหนแล้ว
ตอนนี้หายสาบสูญคนที่พูดถึงหายสาบสูญไปแล้ว
อ๋อ อืม
พระอาจารย์ที่ว่าหายสาบสูญแล้ว
ครับ
กลัวจะโดนหางเลขไปด้วย
ไม่ไม่กันไม่เป็นพยาน
ไม่กัน
เนี่ย
ถ้าหลักฐานถึงก็เอาละนะ
อืม
เนี่ยเราก็พูดให้ฟังว่า
ครับ
สิ่งต่างเหล่านี้แล้วก็ที่สำคัญคือ ต่อมาก็มีการสร้างพญานาคใช่ไหม
อือฮึ
ผมก็เห็นแล้วว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ป่าสงวนป่าดงภูพาน
ครับ ครับ
นะ เราก็คิดว่าเราจะหยุดดับซ่าเขาอย่างไรดีวะ
ครับ
เออว่าให้คนเนี่ยหูตาสว่างหน่อยไม่ใช่ว่าโอนไวหลงเชื่อใครก็แตะไม่ได้เพราะเป็นเทวดานะ
อืม ครับ อืม ครับ
เราก็ดำเนินการ ให้ตรวจสอบเลยนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นพื้นที่ป่าสงวนหรือไม่
ครับ ครับ
กรมป่าไม้ก็มีการแปลภาพทางอากาศก็ยืนยันว่าเป็นที่ป่าสงวน
อืม
แล้วก็ไม่มีการขออนุญาตสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
ผมก็ไปกล่าวโทษที่ กรมการการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกทศ
อือฮึ
นะแล้วก็ให้กรมป่าไม้มาเป็นผู้กล่าวโทษอีกทีที่สภ.กกตูม
ครับผม
ก็เป็นที่มาของการถูกดำเนินคดี
อืม
เรื่องบุกรุกป่าสงวนนะ
ครับ
ซึ่งความจริงก็ค่อยค่อยปรากฏไปเรื่อยๆนะ
อืม
เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับอาจารย์ประมาณสัก ไม่เกินสองสัปดาห์หรอก
ครับ
นะ ผมจะเป็นผู้กล่าวโทษในการ ดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์กับพวกนะ
อืมมีมีเพิ่มอีกนะ
มีเพิ่มอีกคดีนึงคือช่วยเหลือซ่อนเร้นนะ
อ๋อ อ๋อจัดให้ตลอด
นำนายชัยพลเนี่ย
อืม
หลบหนี
อืม
หมายจับนะอ่าเนี่ยเดี๋ยวจัดให้ยูทูบเบอร์
ครับ จัดให้เพิ่มอีก
สวยๆนะ
อืม
นะสักอีกสักคดีหนึ่ง
อืม
นะไม่เกินไม่เกินสองสัปดาห์
ครับ
เพราะตอนนี้ก็รู้ตัวละครหมดละ
อืม
แล้วก็มาสับเปลี่ยนรถกันยังไงนะ
ครับ
เดิมเนี่ยนะครับ ก็ใช้วิธีคือรู้ว่ามีหมายจับ
อืม
นะครับ ก็รถหลอกว่าอยู่ที่บ้าน
ครับ
แต่หลบหนีออกทางป่ายาง
อืม
โดยที่มีมอเตอร์ไซค์มารับมี
ครับ
รถของยูทูบเบอร์มารับแล้วมาสับเปลี่ยน นะแล้วก็มาที่สตชก็
อืม
มารถใครก็รู้ๆกันอยู่
ครับ
มีวงจรปิดอยู่
อืม
ก็เดี๋ยวจะจัดให้อีกคดีหนึ่ง
ครับ
นะ
ไม่ให้ผิดหวังนะ
ไม่ให้ผิดหวังเพราะว่าเราจัดแล้วเราต้องจัดให้ถึงที่สุด
ครับ
ถ้าไม่ถึงที่สุดก็ไม่ใช่อัจฉริยะ
อืม ครับ
นะครับ
อืม
นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่อยากจะบอกนะ
ครับ
อาจารย์ว่า
อืม
อ่าเราจัดแล้วทั้งที
ครับ
จัดให้สมศักดิ์ศรีหน่อย
ให้สมสมสมศักดิ์ศรีนะ
อ่าเพราะว่าโหเขามีทนายคนดัง
ครับ อืม
เราประเภทชั้นไม่ถึงอ่ะ
อืมอยู่ชั้นไหนเนี่ย
อยู่ชั้นอนุบาล ของเขาชั้นมหาลัย
<laughs> นะ
นะอ่าของเขาชั้นมหาลัย
เออ นะครับเห็นก็แซวบอกให้ไปเรียนให้จบอะ
พวก ก็ไม่มีเวลาไปเรียนละเพราะว่าโอ้โหโดนคดีเยอะแยะ
เหรอ อืม
นะเอาเวลาต่อมาสู้คดีต่อดีกว่า
ครับ
เพราะว่าปีนี้เหลืออีกแค่สิบคดีละ
อืม
จากร้อย สี่สิบสี่คดีนะอาจารย์
อ๋อรอดตลอดเลย
รอดตลอดเลยเหลืออีกสิบคดีละ
อืม ก็มีแต่คดีพวกหมิ่นประมาทนะ
มีคดีหมิ่นประมาท
ปลอมเอกสารมีไหม
ผมไม่มีปลอม
เหรอ
ไม่มีปลอม
ทำพยานหลักฐานเท็จอ่ะ
ไม่มีผมไม่มี
เหรอนำสืบเท็จ
ไม่มี
เหรอร้อยทับสอง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย ไม่ถนัดนะ
ผมไม่ถนัด
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นคดีที่ถูกฟ้องปิดปาก
อื
นะก็ต้องเรียนว่า
ม คือไม่อยากให้แฉ
อืมไม่อยากให้แฉแฉแล้วไม่เห็นนะ
แฉแล้วมันเห็นหมดเลย อืม
ก็วันจันทร์ก็จะมีของคุณคดีคดีคุณจริน
อืม
นะลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยนะ
โอ้นี่ทะเลาะกับรองนายกเลยอ่ะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
อ่าตอนเรา เขาฟ้องผมมา
ไม่กลัว
ไม่เฉยๆ
อืม
บ่ย่าน
ครับ
นะก็ก็เตรียมทนายไปซักค้านวันจันทร์
อืมวันจันทร์นี้นะ
นะครับ ใช่
กี่โมงเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า
ศาลอาญา
สายยาจดา
อืม
นะ
นะครับ
ก็บอกเลยว่า
ต้องต้องไปไหว้พระอะไรเสี่ยงเซียมซีอะไรไหม
ไม่มีผมไม่ต้องไปเสี่ยงผมของผมดวงเฮงอยู่แล้ว
ทำไมอะ ต้องแจ้งผู้สื่อข่าวอะไรไหมมาทำข่าว
เขาเขาแจ้งอยู่แล้วรัฐมนตรีเขาแจ้งเขาที่แล้วเนี่ยคราวที่แล้วที่ผมเลื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่านะครับ
เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ว่ากลัว
ไม่ใช่ว่ากลัว
อืม
ไม่ได้กลัวเลยนะ
อืม
ผมบอกให้เลยผมไม่ได้กลัวเลยนะเพียงแต่ว่า
อืม
เราต้องดูเชิงอะ
ครับ
มวยมันมีเชิงกัน
อ๋อ
มันเป็นเทคนิค
เออ ครับ
คนไม่รู้หรอกผมจบเทคนิคมา
อืมแล้วเป็นเจ้าของค่ายมวยด้วยไหมอ่ะ
ผมไม่ต้อง ผมเป็นเจ้าของโปรโมทไอ้ค่ายมวยด้วยแล้วก็
นั่นน่ะสิ
ที่สำคัญผมจบเทคนิคสุราษฎร์ธานี
อื
นะ
ม
อันผมเรียนเทคนิคมาผมต้องใช้เทคนิคบ้าง
มัน มันมันต้องมี footwork
เพราะว่าอย่าลืมในจาน
อืมอืม
ร้อยสี่สิบสี่คดีเนี่ย
อืม
เวลาที่มันตรงกันเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีขอเลื่อนบ้างอาจารย์ก็รู้ธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมชาติในวงการของของการต่อสู้คดี
ครับเป็นเรื่องธรรมดา เอาเห็นทนายลุงพลเขาบอกไม่มีทนายอะไรเงี้ย
ก็มันเป็นเทคนิคไง
อืม
เทคนิคของเราในการทำงานของเราว่า
ครับไม่ไม่ได้จบเทคนิคไม่รู้เออต้องไปเรียนเทคนิคอืม
ไม่รู้ถ้าคน ถ้าถ้าจบเทคนิคจะรู้ว่าต้องทำยังไง
อืมครับ
บางครั้งเนี่ย
อืม
เขาต้องการเจตนาเราอย่างไปฟ้องเราที่อุดรอย่างเงี้ย
อืม
ฟ้องเราภูเก็ตอย่างเงี้ย
ครับ
ผมไปสมมติผมไปใช่ไหม
ครับ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อาจารย์
นั่นน่ะสิ
ไปสองคนไปกับ
แล้วทำไมเขาไปฟ้องสกายบ้านก็อยู่กรุงเทพไปเหรอ
ค่าเดินทางจากนี่ไปภูเก็ตเนี่ย
อืม
อาจารย์ให้ดูดิ
ครับ
ไปสองคนเนี่ยเป็นหมื่น
ครับแล้วไปขึ้นศาลเสร็จแล้วก็เป็นไง
แล้ว ไม่ได้ขึ้นดิสมมติเขาไปถึงเขาแกล้งบอกว่าวันนี้เขาขอเลื่อนเนี่ย
เออ ครับ
เสียหมื่นหนึ่งแล้ว
อืม
อ่ะพอไปครั้งที่สองอีก อ่ะสืบไม่เสร็จอีก
อืม แล้วทำไมเขาไปฟ้องสกายนะบ้านเขาอยู่แถวนั้นน่ะ
พอแกล้งไง
เหรออืม
อ่าสุดท้ายศาลก็ยกฟ้องไง
ยกฟ้อง
อ่า
เอ้ยเขาก็ไม่เห็นพูดในคดีนี้
มันเขาไม่พูดไงแล้วผมมีคดีเองนะ
เหรอ อืม
ที่เขาไม่อยากพูดความจริงให้ประชาชนทราบ
อืม
ไปฟ้องผมตอนเช้าที่ศาลปราจีน
ครับ
ศาลปราจีนนะ
อืม
ฟ้องเช้าศาลยกบ่าย
ยังไม่เอ่อในชั้นตรวจฟ้องเลย
ในในชั้นตรวจฟ้องเลยคือ
ไม่ต้องไต่สวนเลยอะ
ไม่มีวันนั้นที่เขาผมให้อาจารย์ด้วยไหมที่บอกทนายสายยาทนายสายโจรอ่ะ
อืม อืม
ศาลบอกมึงคิดไปเอง
เออเขาคิดมากว่ะ
ก็คิดเกินไป
คุณไปกลั่นแกล้งเขาเนี่ย
<laughs> ศาลยกฟ้องแต่วันตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วนะ
เลยบอกว่าโจทก์คิดมาก
โจทย์คิดไปเอง
คิดไปเองเออเอ๊ะ
อ่านะ ไม่มีไม่มีข้อความไหน
เอ๊ะไม่เขาไม่เคยแถลงข่าวเรื่องนี้
เพราะไม่เคยพูดไง
เลยอืม
เออแล้วก็
เขาลืมหรือเปล่า
สมุทรปราการก็มีนะ
อืม
ฟ้องผมก็ยก
ยกอีก
ยกอีก ดังนั้นคือผมต้องเรียนว่าเขา
อ๋อ ครับ
เราฟ้องเขาศาลก็ยก
อืม ครับ
เขาฟ้องเราศาลก็ยก
ก็ยกเจ้ากันไป
เจ้ากันไปคดีหมิ่นประมาทจะเป็นอย่างนี้ครับ
เออ ครับ
นะเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า
อืม
เราเสียตังค์
ครับ
เพราะว่า
อืม
เวลาที่เราไปเราก็ต้องมีค่าวิชาชีพให้ทนายความ ไม่ใช่ใช้ทนายฟรีนะครับ
อืม ครับ
ผมไม่มีนะที่แบบไปบอกว่าผมทำคดีให้ลุงพลฟรีเนี่ยไม่มี
เออไม่เราไม่ทำงั้นนะ
ไม่มี ไม่ทำเราเราเราเพราะเราต้องจ่ายค่าวิชาชีพให้ทนายความ
เพราะอะไรอาย อืม
ทนายความก็มีเกียรติและศักดิ์ศรี
ครับ
มันต้องจ่ายนะไม่ใช่ไม่จ่าย
อืม ครับ อืม
ฟรีจริงเปล่าอาจารย์
นั่นน่ะสิ
ผมเห็นในมูลนิธิอะไรอ่ะ
เออ
มีเงินบริจาคเข้ามาเต็มเลย
นั่นน่ะสิ
เห็นไหมค่าอะไร
ก็ เห็นมีคนเอาเบอร์ไอ้อะไรนะเบอร์บัญชีมูลนิธิ
เรียกบัญชีอะไรกสิกรกสิกรอ่ะ
เอฟ ซี อ่ะ
อ่า
อ่าเอาไปโฆษณารับเงินรับทองเอ๊ะเขาบอกเขาไม่เกี่ยวนี่
ใช่แล้ว ก็ผมไม่รู้นี่แต่ว่า
เขาเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขา
เข้ามาบัญชีคนละ
เขาบอกอยู่ดีๆก็เอาเลขบัญชีของมูลนิธิไปรับบริจาคอะไรเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลย
แล้วใครใช้
ไม่ไม่รู้เลยและ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาทางตรวจสอบสักทีนะ
อืม
นะว่ามีเงินโอนเข้ามาเท่าไหร่นะ
เขาบอกเขาทำเนี่ยเขาสงสารลุงพลนะ
โอ้โหเป็นผู้เป็นผู้บริสุทธิ์
ฮะ เป็นคนยากจน
อ๋อยากจน
อืม
ยากจนแต่ว่า
เอ่อถูกกลั่นแกล้ง
มีรถ มีรถหลายคันอาจารย์
อืม
นะ
อืมรถ
มีเงินมีเงินตั้งห้าหกล้าน
เหรอ
อาจารย์เชื่อว่าว่าไปออกอีเวนต์แล้วได้ได้หมื่นหนึ่ง
ก็เขาพูดก็ต้องเชื่อไม่เชื่อเขาก็ว่าเอาเนี่ย
วันนั้นชามบัดดี้ให้เท่าไหร่
อืมเท่าไหร่ฮะ
วันนั้นชามบัดดี้ให้เท่าไหร่ครั้งละแสน
เหรอ
ชามบัดดี้ให้ครั้งละแสน
เหรอเอาแล้วทนายเขาได้ข้อมูลมายังไงล่ะ
ลง ลงโฆษณา YouTube นะ
เขาเขาก็ได้ข้อมูลมายังไงล่ะ
ผมจำได้ว่าให้ทั้งหมดสองครั้งสามครั้ง
เหรอ
สองสามแสนนะ
โอ
เออ
้
แล้วไปกับคุณอุ๊บวิริยะเนี่ย
อืม
โอ้โหโฆษณาอะไร
ครับ
สบู่เปล่า
อื
อ่าโฆษณาสินค้าเนี่ย
ม ครับ
ได้หลายตังค์นะ
ไม่ใช่คนยากจนนะ
โอ้ไปร้องเพลงอ่ะ
อื
ไปร้องเพลงกับพี่หญิงลีเนี่ยไปร้องเพลงกับคุณจินตลาเนี่ย
ม ครับ อืม ครับ
เท่าไหร่ครั้งละเท่าไหร่
อืม
เห็นไหม
อืม
มันเป็นเงินหมดนะ
ครับ
ดังนั้นจะบอกว่าจนได้ไง
อืม
ไม่จน
แต่แกทุ่มเทนะทนายลุงพลนะแกนั่งเครื่องบินขับรถไปค่าใช้จ่ายก็ไม่เอาค่าน้ำมันรถก็ไม่เอาที่พักก็ไม่เอา
นะครับ อืม
ออกค่ารีสอร์ทก็ไม่เอาทำไมคนน่ารักกันเนี่ย
ก็
อืม
ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะ
อืม
น่าสนใจมากนะ
ครับ อืม
นะผมบอก <laughs> ถึงบอกว่าเรื่องนี้ รอดู
รอดูนะ
เป็นหนังชีวิตแหละเพราะว่าน่าจะสู้กันสามศาลห้าปี
อืม ครับ
นะคดีชมพู่เนี่ยสู้กันสามศาลห้าปี
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือ คดีชั้นต้นเนี่ยผม เชื่อว่าจะทราบผลประมาณกุมภา
อืมไม่นานนะ
ไม่นานก็เดือนประมาณเดือนกุมภาแหละคือต้องอดทนนะ
ไม่นาน อืม ครับ
อดทนรอกันนะ
อืมครับ
นะ